เรามาตามข่าวสารของเจาคันเซโลกันหน่อยนะครับมีรายงานว่าบาเยิร์นตอนนี้หวังให้แมนซิตี้ลดค่าตัวของเจาคันเซโลครับเหลือแค่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรแค่นั้นเองนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากสปอร์ตวันครับรายงานบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้พร้อมพิจารณาดึงตัวเจาคันเซโลมาร่วมทีมถาวรนะหากว่าแมนซิตี้ลดราคาเหลือแค่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรแค่นั้นบอกเลยว่าเจาคันเซโลคนนี้ครับย้ายจากแมนซิตี้มาเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมมีเงื่อนไขซื้อขาดที่สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรแต่ว่ายังไงก็ตามเหมือนว่าเสือใต้บาเยิร์นเองไม่คิดที่ดึงเจาคันเซโลมาร่วมทีมแบบถาวรอยู่แล้วโดยเฉพาะหากต้องจ่ายค่าตัวที่ค่อนข้างสูงขณะที่ฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ไม่ถึงกับโดดเด่นมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่รายงานจากสปอร์ตวันครับบอกเลยว่าตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกพร้อมพิจารณาความเป็นไปได้ในการซื้อขาดเจาคันเซโลเลยถ้าหากว่าแมนซิตี้เองยอมลดค่าตัวลงเหลือแค่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรแค่นั้นนะครับโอ้มีความเป็นไปได้เลยที่บาเยิร์นอาจจะซื้อขาดเจาคันเซโลไปเลยก็ได้นะครับโอ้ต้องมาตามนะครับแบบนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับคลุมเครือนะอนาคตของนักเตะคนนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่แมนซิตี้ต่อไปจะย้ายออกไปทีมบาร์ซ่าบาเยิร์นหรือว่าจะไปทีมไหนที่ให้ความสนใจอาร์เซนอลเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าราคาจริงๆจะอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าหากว่าบาเยิร์นคุยกับแมนซิตี้เรียบร้อยแล้วนะครับต้องมาตามยาวๆเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเขาก็คอมเมนต์กันมาได้ฮะจะแพ้วัยรุ่น